King Knight เป็นเกม shooting แนวตั้ง ที่เล่นผ่านตัวละคร 4 คนใน 1 รอบการเล่น ประมาณว่าตัวหนึ่งตายก็จะเปลี่ยนอีกตัวออกมา ระบบการเล่นก็เป็นแบบพื้นฐานเหมือนเกมยิงทั่วไป แต่ด้วยความเป็น Square นะคะ และก็ความพยายามที่จะนำเสนอความเป็นแฟนตาซีทำให้ฉากการเล่นเนี่ยเหมือนโลกที่จะมาจากเกม Final Fantasy เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ยัอนเวลารีวิว แฟมิคอมในความทรงจำตอนที่ 10 King Knight Shooting Fantasy ที่มีกลิ่นอายของ Final Fantasy ค่ะ ประเภท Shooting ผู้พัฒนา Square ปีที่วางจำหน่าย 1986
ファミリーコンピューターフォーメーションロールプレイングゲーム、キングスナイト誕生。
Square.
เนื้อเรื่องนะคะก็จะเป็นเจ้าหญิงแคลร์แห่งโอเทีย ถูกลักพาตัวไปในอาณาจักรอีซันเดอร์ กลุ่มผู้กล้า 4 คน อัศวินเล แจ็ค โทบี้ เด็กน้อยคาลิบู พ่อมด และคาลิว่า สัตว์ประหลาด ออกเดินทางไปช่วยเจ้าหญิง King Knight เป็นเกม shooting แนวตั้ง ที่เล่นผ่านตัวละคร 4 คนใน 1 รอบการเล่น ประมาณว่าตัวหนึ่งตายก็จะเปลี่ยนอีกตัวออกมา ระบบการเล่นก็เป็นแบบพื้นฐานเหมือนเกมยิงทั่วไป หลบกระสุน อัปเกรดตัวเรา แต่ด้วยความเป็น Square นะคะ และก็ความพยายามที่จะนำเสนอความเป็นแฟนตาซีทำให้ฉากการเล่นเนี่ยเหมือนโลกที่จะมาจากเกม Final Fantasy เลยค่ะและการเล่นผ่านตัวละครทั้ง 4 ตัวก็จะเกิดฉากการเล่นที่แตกต่างกันด้วย การเล่นนะคะก็ค่อนข้างยากค่ะ กระสุนเนี่ยออกมาเยอะ แล้วก็แทบจะแยกออกจากฉากลำบากมากค่ะ การเล่น 4 ตัวละครเนี่ยแทบไม่มีความต่างกันเลยนอกจากฉากนั้นเองค่ะ ความยากเกาลัดให้ 8 เต็ม 10 นะคะ การอัปเกรดเนี่ยน้อย มองศัตรูและเส้นทางเนี่ยลำบาก ความสนุกให้ 4 เต็ม 10 เรียกว่าไม่สนุกเลยก็ได้นะคะ มันก็แค่ shooting platform ธรรมดา ที่มีฉากมาจากเกม Final Fantasy นั่นเองค่ะ เกร็ดเพิ่มเติมนะคะ King Knight เนี่ยเป็นเกมแรกของ Square ที่ออกวางจำหน่ายนอกประเทศญี่ปุ่นในปี 1986 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ